หอยอะไรไม่รู้จักตัวเองครับเนี่ยหอยเป่าฮื้อ
เปล่า เนี่ยครับขนมจีบคิดถึงเมืองไทยอ่ะ
<laughs> รู้เลยว่ารู้ว่าแกจะคิดถึงหลายอย่างมากเลย <laughs> ขึ้นหัว อีดโอ้ย ยินดีต้อนรับดูฮะนี่ฮะ
กินต้องกินไม่หยุด
เฮ้ย แล้วนี่เราก็มาอยู่ที่ไทยทาวน์กันแล้วนะครับ
<laughs> นี่เหรอที่เขาเรียกว่าไทยทาวน์
คือ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยไหมไอ
เหรอ
แปลกตรงเปลี่ยนตรงที่เมื่อก่อนไปไหนมาไหนต้อง นั่งบัสอย่างเดียวตอนนี้มี
ครับ
แทมวิ่งสะดวกสบายนะครับ
มันก็นานแล้วเนาะ
โอ้ย
เอา
ล่าสุดที่มาประมาณเกือบ7 ปีที่แล้วมั้ง
ผมนี่ครั้งแรกนะผม
<laughs> เปิดซิงฮะนี่พาเอามาเปิดซิงเนี่ยแถวเนี้ยร้านอาหารไทยเต็มไปหมดเลยฮะกินให้หมดเลย
ซิง จัดให้หมดเลย
เท่าที่กินได้ อ๋อนี่ฮะเมนูครับร้านนี้ครับชนสยามครับเนี่ยร้านนี้ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแบบเก่าแก่หรือว่าเก่าแก่นะ7-8 ปีก็เก่าแก่แล้วเนาะ
ค่าอาหารไม่แพงด้วยนะ
ใช่แล้วราคาแบบ
เอ้ยจริง
7-8ไอประมาณ7 ดอลมั้งก๋วยเตี๋ยว
ใช่สูงสุด9 ดอลเอง ถือว่า โอเคนะครับ
เรามาลองกันดีกว่าครับ ร้านแรก กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
จัดไป
ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องนั่นเดี๋ยวสั่งขอตัวสั่งก่อนนะครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ ชามให้เส้นเยอะมากครับชามละ5 ดอลเอง เป็นไง
พริกได้เรื่องเลยพริกเผ็ดได้เรื่องเลย
เป็นไง ฮะ
โรยหิมะไปเยอะไหม
<laughs>
เยอะ
นี่ครับไปครับ
สูตรสองคำนะคำโตยังไม่หมดอีกเส้นหมดมาก
เหมือนเขาขายราคานี้มาตลอดเลย
เหรอ โคตรโหดอ่ะ ถูกมาก กระเพาะหมูชิ้นเลือดไป
ลุยเลย
ลุยก่อน
มับเขาให้ครับอะไรไง ธรรมดา ดูเครื่องในที่เขาให้ครับดูครับนี่ครับ กระเพาะครับ
กระเพาะ
จานครับ ตับครับ มาลองครับราคาไม่แพง
เนาะ โหดมากเลยพร้อมข้าว
ขอบคุณมากนะครับอร่อยมากเลยอิ่มมากเลยครับขอบคุณครับ เอาละพวกไปต่อ แล้วสถานีที่สองครับเป็นขนมหวานครับเป็นเคฟ เนี่ยร้านเนี่ยครับถนนข้าวสารเนี่ยครับ ต่อกันครับ เคฟคุณลุงครับร้านถนนข้าวสารนี่ค่ะ
ถนนข้าวสารใช่
ใช่ไหม นี่ครับ สำหรับร้านที่สองครับ ร้านข้าวสารครับนี่ครับเคฟ ดูฮะนี่ฮะ
7 ดอล
7 ดอลเหรอ บวกกล้วยอีก1 ดอลครับ
โอ้
ชิมกันเลยครับ กินไงวะเนี่ยเอาเข้ายังไงวะ
กรอบมาก คนกรอบอ่ะ แป้งกรอบมาก
เอาเต็มคำเลยคำเลย เต็มครับเต็มโอ้โห
อร่อยมากเลย คิดถึงไทยเนาะ
อร่อยมากเลยครับ เราไปต่อกัน
แป้งกรอบกินกินไม่หยุด
เฮ้ย ที่เพิ่งมาถึงยังไม่ถึงชั่วโมงครึ่งเลยแกจัดไป4 อย่างแล้วเหรอ
สามอย่างแล้ว
4แล้ว
โอ้ย เอาเหรออ๋ออันนั้นสอง
4 นั้น2แล้วไงก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูไง
สี่นี่ขนมจีบ
เคฟอีกขนมจีบอีก
เมื่อกี้เดินไปซื้อน้ำ
เจอลูกชิ้นทอด
ไปดูกิน
เอาหรือเปล่า
อยากกินมากเลย
อยากกินไปซื้อเลย
เนี่ยครับขนมจีบคิดถึงเมืองไทยอ่ะ
<laughs> รู้เลยรู้ว่าแกจะคิดถึงหลายอย่างมากเลย <laughs> แล้วเช้านี้นะ เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านนี่
เราที่สอง
ร้านข้าวเหนียว มีแบบ ลูกชิ้นทอดแบบเมืองไทยนะ
รถเข็นเลยครับรถกินรถเข็นเมืองไทยเลย รสชาติก็เหมือนในไทยครับอร่อยอยู่ได้อยู่ได้อยู่
มีเอ้ยมีจริงๆมีข้างในมีแบบตับไก่มีอะไรสารพัดเนี่ย
ใช่ครับมีพวก
นี่ฮะ
ข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ยข้าวยำอ่ะลองมาลอง
ไส้เขาเรียกว่าอะไรไส้กรอกอีสานนะ
ใช่เลยครับ ลองมาชอบลองมาได้ ครับผมอ่ะ
เปรี้ยวกำลังดีนะ
เออ เนี่ย หากินมานานละ
แล้ว
อยู่เมลเบิร์นตอนนี้อันนี้ไม่มีละลูกชิ้นนมรสเนี้ยอร่อยมากคือที่ไทยกินบ่อยมากเลยครับอันเนี้ย
แล้วไอเนี่ยเนื้อเยอะเลยนะไม่ใช่ว่าข้าวเยอะเนี่ย
อืมหมูเยอะ
แล้วมีนี่อ่ะฮะ
ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
อืมโด
นี่ฮะไข่ปลาหมึกครับ เล่นกันข้างร้านเลย คิดถึงบ้านเราอะคิดถึงเมืองไทยนะ
เออ ใช่เหมือนเลยอ่ะเหมือนเด๊ะเลยอ่ะ หมูกล้วย
ดูดิครับ ไข่แน่นๆ เราไปต่อที่อื่นกันดีกว่า
วันนี้มีอีกหลายร้านต้องไปลุย ครับ
ไปครับ ไอ้ fishmarket ครับ Sydney fishmarket ไปดูนี่ก่อนครับมีอะไรกินบ้าง มีของให้เลือกกินโคตรเยอะ อันไหนก็น่ากินไปหมดเลย ไม่รู้ว่ากดเงินมาพอว่าวันนี้ มาดูกันครับว่าได้อะไรกันบ้าง oyster ครับ1โหลนี่ครับชอบมากเลยครับมาเพื่อเนี่ยครับสิ่งนี้ครับ มาแต่มากินไกลกันไปหน่อยอันที่สองครับนี่ครับ หอยอะไรไม่รู้จักตัวเองครับเนี่ยหอยเป๋าฮื้อ
เปล่า
หอยเป๋าฮื้อสดๆครับทำเป็นซาซิมิฮะ อันนี้ก็คือ mix ซาซิมิครับก็มีแซลมอนครับ kingfish แล้วก็ทูน่าฮะ คนนี้เขาไม่กินคาวครับเขาไม่พวกกินไม่กินปลาเนี่ย กินเนี่ยซื้อขนมปังมา <laughs> อันนี้ครับ อะไรนี่ครับคือแบบย่างครับ มันทานแบบดิบแล้วต้องลองทานแบบสุกด้วย abalone ครับ เป่าฮื้อเหมือนกัน
อื้อหือ
แล้วนี่อีก3ตัวครับหอยเชลล์อบชีสฮะนี่ กินคนเดียว
อ่ะเต็มเน้นเน้น
เน้นมาก
หนัก
ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนเลย เดาไม่ถูกเลย เริ่มเลยดีกว่าครับอย่างแรกเอาว่าแกจะเอาบีบมะนาวเหรอนี่ครับน้ำจิ้ม
ๆนี่เลยเหรอ
เอานี่ก่อนลองน้ำจิ้มนี่ก่อน จิ้มซีฟู้ด
ไม่ค่อยกินก็กินของสดเท่าไหร่ครับ เราโดน
ชอบกินแต่ของค้างคืน
นี่
<laughs> ผมนี่ต้องสดอย่างเดียวครับนี่ครับนี่ครับ
อืม
โอ้ยเหี้ยหก
ได้อยู่
นี่ครับ ไปครับ
<coughs>
เนี่ยเป่าหือสดครับเกิดมายังไม่เคยกินเลยวันนี้เป็นครั้งแรกครับ เปิดซิงตัวเอง
ดูที่น้ำ
ก็ดี
เพิ่งเคยกินเหมือนกันครับครั้งแรก
มันกรึบดีเนาะ
อืม
แต่ร้อนหลังมากเลยตอนนี้
นั่นแหละดิ
ใส่ฝานี่แล้วกันวาซาบิ
นี่เรียกว่าอะไรวะแคปโร
มีอะไรบ้างข้างในอ่ะ
<laughs> มี เนื้อปูครับ ขนมปัง แล้วก็โปะด้วยชีส
แล้วก็ไข่กุ้งเหรอ
คอของ ไข่กุ้งเขาเรียกอะไรนะไอไฟจี้อ่ะ
ทอส
เออเขาเรียกทอส ที่ละลาย
ด้วย
เดี๋ยวมาครับชิมก่อนอร่อยป่ะไม่รู้
ไง ได้ไหม
อืม ผมว่าอร่อยนะสำหรับผม
แต่ตอนนี้ร้อนหลังมากเลยรีบกินเลยว่ะ นี่ครับแซลมอนครับอุ้ยใส่วาซาบิเยอะไปหน่อยไม่รู้ ไปครับ ขึ้นหัว จี๊บโอ้ย หายใจลึก ขึ้นหัว ไม่ไปครับไปต่อครับ เฮ้ยพวกเราไปต่อนี่ครับ จิ้มนี่ แล้วก็ จิ้มวาซาบินะครับรอบนี้อันนี้เดียวพอ kingfish ครับ kingfish
ตัวนี้อะไร
ทูน่า
ทูน่าแซลมอน kingfish
อ่าฮะ
สามกษัตริย์ของปลา
ใช่ แต่เนี่ยมันนอนคุกเยอะไปแล้ว จิ้มนี่นะครับนี่เปล่าครับตัวอยู่วะตัววะนี่เปล่า นี่ครับทูน่าฮะ ไปครับ ขึ้นหัวเงี้ยโอ้ยโอ้ย
No, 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 no.
โอ้ยหายใจลึก หายใจลึกวูซ่า ดู ไปครับ เด้งสู้ฟันมากเลย นี่ เด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
อร่อยเนี่ยอร่อย
นี่ครับ ใส่คู่กันไปเลยครับ ไม่ไหวแล้วนกมาก่อกวน ถ้าออกมานั่งกินข้างนอกนี่ระวังนกกันด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็น ไอ้ นักท่องเที่ยว
คนหนึ่ง
โดนนกตบ <laughs> หนีไปแล้วหนึ่งคนละ
ไปละหนีไปละสู้ไม่ไหว
เออ
นกแม่งไม่กลัวคนเลย
นี่ฮะ สองตัวครับ double ครับ
เด็กๆไปน้อง
ไป ความดันขึ้นมาวะ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่กันดีกว่าครับตามไปครับยังมีอีกหลายที่เลย
ใช่
ยังมีวันนี้ยังมีแบบติดค้างเรื่องหมูกระทะเมื่อวาน ที่ไปแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันแบบ ไม่เคลียร์
วันนี้ต้องเคลียร์
วันนี้ก็เลยต้องเข้าไปเคลียร์กันสักหน่อยละครับวันนี้ครับ ตอนเย็น แต่ระหว่างช่วงระหว่างนี้อาจจะไปแวะกินแบบ อะไรเล็กๆน้อยๆ แถว ไทยทาวน์ ตามไปดูกันครับไปครับ
เอาละพักพวกไปต่อ
วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านชาติไทยนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เมนูแนะนำที่นี่เขาบอกว่าเป็นแกงปูฮะแกงปูใบชะพูฮะ ก๋วยจั๊บยวนครับ แกงปูใบชะพูนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับ เส้นหมี่ นะครับปูครับ เป็นปูแล้วก็ใบชะพูฮะ พูดตรงๆมันไม่เคยกินมาก่อนเลยเนี่ยเกิดมา นี่ฮะดูครับ เนื้อปูฮะเป็นก้อนๆฮะ ไปครับ เนี่ยคำนี้เข้าไปต้องมีใบชะพูเข้าไปด้วย
เข้ากันเลยอ่ะ
แบบเนื้อปูแบบแล้วกลิ่นใบชะพูแบบเส้นหมี่เข้ากันมากนะ
เออ
อร่อยครับ โอ้โหสะอึกเลยฮะ นี่วิธีกินครับ
คำโต
ไปครับ หน้าแดงเหมือนสีเสื้อเลย
ๆอืม
ไม่เคยกินนะเคยกินปะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> อร่อยนะ
อืม
ต้องลองอ่ะมีโอกาสต้องลองทำอ่ะ ไง ถูกใจไหม
อร่อยครับอร่อยอร่อยอยู่เลยอ่ะ
ชอบทั้งสองเมนูเลยที่สั่ง
ใช่ ถ้ามาก็คือ ลองมาสั่งเขาดูครับผัดไทยแกงปู
แล้วนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับอยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับชื่อร้านว่า
เกสร
เกสรพลาซ่าไม่ใช่ละ <laughs>
ไม่ใช่อยู่กรุงเทพละ ร้านอาหารเกสร
ไปดูดิครับมีอะไรให้กินบ้าง
ครับ ไป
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 ซี่โครงหมูผัดพริกอันนั้นวะแบบใต้ปะเขาเรียกว่าผัดพริกแกงใต้ปะ
ใช่ ใช่ไม่แกงใต้
นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะดูนี่ครับ แล้วนี่ครับ ผักหวานผัดไข่ โอ้ฮะผักหวานผัดไข่นี่ครับ แซงว่าใบเหลียงใบเหลียง
เรียกว่าใบเหลือง
<laughs>
เข้ามาประจำที่
เอาเติมข้าวเลย จานมาเริ่มเทิมแล้วนี่ครับ ไอ้
เนื้อวากิว
ยำเนื้อวากิวครับดูความหนานะฮะหนาขนาดนี้นะครับ นี่ครับ แกงคั่วซี่โครงหมูครับแบบใต้ๆนะครับไปครับ
คำโต
ของข้าว มับเขาให้อย่างไงล่ะ สะเดาไหม โคตรสะเดาเลย นี่ฮะเอาเปล่าๆเลยครับผักหวานฮะผักหวานผักไข่ไปครับ
เป็นไงเป็นไงผัดแห้งอร่อย
อร่อย
อร่อย
ผักหวานเนี่ยไม่ต้องแกงใส่ไข่มดส้มก็ได้ครับ
อืม
เอามาผัดกับไข่ก็อร่อยครับ จริงๆผมรับประกันเลยครับ
จริง
ไม่ต้องไปรังแกไม่ต้องไปตามรังควานมดส้มแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปลำบากเขาแล้วต้องผลิตไข่มาให้
ใช่ เอาไข่ไก่พอนะ
ใช่ไข่ไก่ก็พอ นี่ยำเนื้อดูฮะเนื้อชิ้นหนาๆเลยครับเนื้อวากิวครับไปครับ ถือว่าเป็นการเบิกเนตรของผมเลยนะครับเนี่ยครับไม่รู้มาก่อนเลยเกิดเป็นคนมา เนี่ย รู้แค่ ยอด
นกแมว
รู้จักแค่ยอดไม่ใช่ยอดฟักแมวยอดฟักทองอ่ะผัดไข่อ่ะเคยกินป่ะ
เออ
มันก็อร่อย
เฮ้ย แล้วเมนูผัดไข่ส่วนใหญ่อะผมจะเคยกินกับหมดเลย
เป็นไงร้านนี้ สมชื่อสมคำล่ำลือ บอกคาราแวะเลย
อะไร อะไรวะ ไอ้สัส อะไรกินเนี่ย
กินข้าวไม่กินหวาน
ไฟ สันดานไพร มันเป็นคำพูดติดปากมา
ชอบอันไหน ยำเนื้อ
อันนี้ผมเคยกินแล้วมันอร่อยอยู่แล้วไงเข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อ ส่วนของผมนี่ชอบไอ้ผักหวานผัดไข่ครับไม่เคยกิน
อืม
เพิ่งเคยกินครั้งแรกถือว่า
แต่ไอ้ซี่โครงอะก็อร่อยเพราะมันถึงเครื่องแกงใต้มาก
ชอบมากเลย งั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านนึงนะครับเหลืออีกที่หนึ่งวันนี้
เราเพ่นกันดีกว่านะ
ไปกันดีกว่าครับ และนี่ก็ถึงตอนเย็นแล้วนะครับเรามาอยู่ที่ร้าน capital Thai
ใช่
อาหารมื้อสุดท้ายของคืนนี้ หน้าแก <laughs> เพิ่งตื่น ย่อยหมดแล้วมั้งอาหาร
ใช่ นะ
ย่อยหมดยัง
ย่อยหมดน่าจะย่อยหมดแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> ไปครับไปลุยกันหมูกระทะ
ไปหมูกระทะครับ ออเดอร์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับสั่งได้เรื่อยๆครับเวลา90นาที ว่าของเยอะเหมือนกันเนี่ย ชุดแรกก็มาฮะ เหลือแต่รอแค่เตาร้อนอย่างเดียวฮะที่เราสั่งไปชุดแรกนี่มาหมดแล้วเนาะนี่ฮะก็มีของประมาณนี้ครับหมูกระทะในราคาหัวละ30 ดอลลาร์
ตามชัด
นี่ฮะเอาฮะ เฮียเขาให้กันโอ้โห ตื่นเลยคราวนี้ตื่นยัง น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงบ้าง เขาทำออกมาแบบ สไตล์แบบฝรั่งหน่อยเนาะ
อืม
มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยถึงเครื่องเท่าไหร่แต่
ใช่
น้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยใช้ได้เลย
อืม
นี่ฮะ30 กีบครับรอปิ้งไม่สุกง่ายๆ <laughs> เอานี้ก่อนเลยครับต้มครับง่ายกว่าครับตอนนี้ไปครับ
ลวกเลย
น้ำจิ้มเขาถือว่าใช้ได้ครับ แต่สำหรับนี้ถือว่าอ่อนไปหน่อย
อืม
อันนี้น่าจะสุกแล้ว
หมูเกาหลี
ครับหมูเกาหลีครับหมูหมักครับชิมก่อน ไปครับ อีกอันหนึง ทำไอ้ทำทันแล้วเนี่ย
เออ ขาดไม่ได้หรอกหมูกระทะ
ใช่หมูกระทะต้องสามชั้นครับ
ถ้า ถ้ามีสามชั้นแม่งมันไม่ต้องกินละ
ไปครับ ให้ผ่านครับ จ้วงเลยจ้วงครับจ้วงเข้าไปครับ เติมครับเติม <laughs> เติม เติมให้เติมตลอดเลยอย่าให้หมด หันหามุมนะครับหันหามุมนะครับเล็งเหลี่ยม โอ้เอาไงครับเป็นไงครับเสียงมันโดนตบเลย <laughs> คุ้มมากเลยกับหัวละ30ตอนนี้นี่ครับใครมานี่ก็ฝากมาตำกันเลยครับ คุ้ม
capital ไทย
capital ไทย มาลองกันครับ เดี๋ยวขอจัดการเคลียร์ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับมาถึง bondi beach ปกติถ้าไปเจอร้านนี้เมื่อไหร่ก็กินทุกที่เลย hurricane ครับ ไอ้ beef rib เขาอร่อยมันมีทั้ง lamb ด้วยนะ lamb ก็มี
เหรอ โอ้
ซี่โครงหมูก็มี
ว้าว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 
แต่ปกติก็ จะสั่ง beef rib อย่างเดียว
เราใส่เนื้อนะ
สั่งมาจานเดียวก็ใหญ่แล้วจานเริ่มเทิมเลย
เนื้อ ผมก็เพิ่งเคยกินครับตามพี่เข้ามา
ไปลองกันดีกว่าครับมา นี่ครับที่สั่งไว้นี่ครับดูครับนี่ครับเท่าไหร่นะ58เหรอ กิโลหนึ่ง ก็จะได้เนี่ยครับ2 ชิ้นครับ จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มันมีหมู มีเนื้อมีแรมครับแต่นี่เลือกไอ้ บีฟมาอันหนึ่งแล้วก็หมูมา ใส่กันให้ยับเลยครับ
ชิ้นใหญ่มาก
แล้วก็นี่สลัดมา ตัดเลี่ยนนะ กันไว้ไม่ให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ว่ากันไป ตามไปกินทุกที่เลยเมื่อก่อนเคยไป เที่ยวที่โกโคสไปเจอ ร้านเขาก็ไปอุดหนุนเขาตลอดเลย ไปลุยดีกว่าครับ ขอลองเนื้อก่อนดีกว่า ต้องกินไงวะเนี่ย ยัดเข้าไปเลยเหรอ
มือไง
ดูฮะ นี่ฮะ ดูความชุ่มของนะครับซอสบาร์บีคิวป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ขอลองก่อนเลยนะไปครับ เนื้อตรงส่วนซี่โครงอ่ะเป็นเนื้อที่ส่วนที่อร่อยที่สุดอยู่แล้วนะว่าไหม ฉ่ำมากเลย
กำแบบ
เนื้อโหตัดมาชิ้นเริ่มเลย
ใหญ่
ไหน เนี่ย ตัดเลี่ยนด้วยมะเขือส้มครับมะเขือส้ม นี่กิโลนะเนี่ย เฉพาะกระดูกก็ปาไปแบบไหนออกมาลองนี่กันบ้างดีกว่า หาล่องกัน หมูครับดูความยาวมันครับนี่ครับ ไปครับ
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าเยอะไป
ดูดนิ้วอะ
จูบมือจูบมือ
ดูดมือนะ
ไม่มีใครให้จูบก็จูบมือไหม
กินยาวๆใหญ่ๆ หมูร่อนง่ายกว่า
ฮะ
หมูร่อนง่ายกว่า
มีโอกาสได้มาก็แวะมาทำกันเลยครับ งั้นสำหรับทริป ทัวร์ซิดนีย์นี่ก็ขอ จบคลิปไปตรงนี้เลยดีกว่าทริปกินของเรา
เนาะ อืม
ใช่ไหมเพราะว่าคงเป็นร้านสุดท้ายแล้วอ่ะที่แบบ เราตั้งใจจะมาที่เรา list ไว้ว่าไป
ใช่
ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ
มานี่มาเดี๋ยวพาไป
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านนะครับเครื่องบินรออยู่ บ๊ายบายครับ
บาย